แต่เขาก็ไม่ลงไปนะ เอามันก่อนนี่แหละ นี่ไง คือถ้าเก็บ S Burn ได้ตั้งแต่แรกนะ ผมว่าเราก็ชนะไฟไปแล้วล่ะ จะเกิดแล้วว่าผมฆ่ามันดีกว่าไหม เพราะถ้าเขาตายตอนใกล้โรตอมกันทันเดอร์เกิดเนี่ย มันจะ ตายนาน เอา attacker มันก่อน โอเค damage ไม่มี ตายหมด damage ไม่มี เรียบร้อย ตายหมด ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นไฟร์แอโรว์กันนะครับ และ skill ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็นสาย Brave Bird กับ Aerial Ace นะครับ skill หนึ่งเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็น Flame Charge ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่คนใช้เป็น Aerial Ace กันเนี่ยเพราะว่า เมื่อเราใช้ skill นะครับเราจะได้โจมตี Boost Attack มานะครับ ซึ่งมันจะ combo กับ ท่า Brave Bird นะครับ แต่ถ้าเป็นสาย Flame Charge เนี่ยเราจะต้องตีติด stack ก่อนนะครับ ไฟร์แอโรว์เป็นตัวที่สามารถเก็บ stack ล่วงหน้าได้นะครับ ถ้า Flame Charge จะต้องเก็บ stack ก่อนเข้าBrave Bird นะครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้การรี cooldown ของตัว Flame Charge นะครับ ถ้าเป็น Flame Charge เราก็ต้องมี stack Boost Attack ครบ 2 อันนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราพุ่งเข้าไปปุ๊บเราก็ใช้ skill ทีนึงนะครับ แล้วก็ กดอันนี้อีกทีนึง แล้วมันก็จะรี cooldown นะครับ แต่ถ้าเป็นสาย Aerial Ace เนี่ยมันไม่ต้องเก็บ stack ล่วงหน้าครับ เราสามารถพุ่งเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะ reset cooldown ได้เหมือนกันนะครับ สังเกตว่าเราจะได้Boost Attack มาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากใช้ skill ครั้งที่ 2 ที่รี cooldown มานะ เราก็ต้องไปตีตัวอื่นนะครับ ถ้าเราตีตัวอื่นที่โดน Brave Bird เหมือนกันได้เนี่ย มันก็จะสามารถ รี cooldown ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ Brave Bird เนี่ย เราก็ใช้ให้โดน 2 ตัวได้นะครับ แต่มันจะค่อนข้างยากนะครับ มันต้องใส่ความ ไวในการเล็งตัวศัตรูนะครับ ถ้าโดน 2 ตัวปุ๊บ แล้วเราก็มานะครับ ตีอีกทีนึง แล้วเราก็ใช้ แล้วเราก็ต้องไปตีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันอยู่ในวง Brave Bird เหมือนกันนะที่โดนน่ะ มันก็จะติดสถานะ Brave Bird อยู่นะครับ แต่ว่าต้องรีบใช้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเวลาสั้นมากเลยในการใช้ Brave Bird มารี cooldown skill Aerial Ace นะครับ แต่ถ้าเป็น Flame Charge เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ คือรีได้แค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่าหลังจากใช้ท่า Flame Charge เนี่ยมันจะ ไม่ได้ Boost Attack นะครับ แถมถ้า Aerial Ace เนี่ยมันยังทำให้ได้ HP ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้า Brave Bird เนี่ยเวลาเราใช้เราจะเสียเลือดนะครับ ถ้าเราใช้ไม่โดนศัตรูเนี่ยมันจะเสียเลือดนะ ตอนที่เลเวลยังน้อยนะครับ แต่ตอนนี้เลเวลมันเยอะแล้วมันก็จะไม่เสียเลือดเยอะแล้วนะครับ การ combo ก็จะประมาณนี้ครับ โดยการที่เราจะต้องไม่มี Boost Attack อยู่ในตัวนะครับ เวลาเราใช้ท่า Brave Bird กับ Aerial Ace นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะไม่ reset cooldown นะ เข้าไปนะครับตีหนึ่งทีแล้วก็ Aerial Ace นะครับ แล้วก็ตีทีนึงแล้วก็ Aerial Ace แล้วก็ตีทีนึงได้นะครับ ในกรณีที่ ศัตรูมีตัวเดียวนะ damage มันก็ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเรามี Boost Attack เนี่ย เราจะไม่สามารถตีก่อนได้นะครับ คือถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราต้องกด skill Aerial Ace เลยนะ ถ้าเราตีก่อน มันจะไม่ reset นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันไม่ reset ยังไง นะครับ มันจะไม่ reset นะครับ เราต้องทำการใช้ skill เลยนะ นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดู item ของตัวไฟร์แอโร่นะครับ ว่าผมใส่เป็น item อะไรบ้างนะครับ ไอเทมที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็น Laser Claw นะครับ Buddy Barrier นะครับ แล้วก็ Scorch Shield สองชิ้นนี้ส่วนใหญ่จะใส่อยู่เสมอนะครับสำหรับตัวไฟร์แอโร่นะ แต่บางคนเขาก็จะเปลี่ยนอันนี้เป็น Attack Weight หรือว่า Muscle Band ก็ได้นะครับ แต่ผมว่ายังไงตัว Buddy Barrier เนี่ยมันก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับผมนะ เพราะมันสามารถช่วยทีมได้แล้วก็สามารถไปดังป้อมศัตรูได้นะครับ เวลาเราเสียเปรียบมากๆ หรือว่าเราเสีย Thunder เนี่ย เพราะมันจะทำให้เราได้เกาะเยอะแล้วเราก็ shoot ทันนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยเราไม่มีทางที่ shoot ทันเลยครับ ถ้าเราไม่ได้เอา Go Getter ไปด้วยนะ ส่วนในนี้นะครับ ใครจะเปลี่ยนเป็น Attack Weight ก็ได้นะ ในกรณีที่ใส่ 2 ชิ้นนี้แล้วนะแต่อันนี้เปลี่ยนเป็น Attack Weight ก็ได้นะครับ แต่เนื่องด้วยที่ผมมองว่ามันเป็นตัวระยะประชิด แล้วมันก็ใช้ skill บ่อย ก็ทำให้ศัตรู ติดความสามารถของตัว Laser Claw ได้บ่อยนะครับ ความสามารถของมันคือเมื่อเราใช้ท่านะครับ การโจมตีครั้งถัดไปของเรานะครับ จะเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ยิ่งเรามี Attack สูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นนะครับและในบรรดาไอ้ Speedster เนี่ย stat ของไฟร์แอโร่นะครับพลังโจมตีเยอะที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเหมาะกับ Laser Claw นะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบ ไม่ต้องติด slow ไม่ต้องติด damage หลังใช้ skill เนี่ยก็เป็น Attack Weight ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาไป shoot ไง ก็ทำ damage ไปเลยแล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะครับ ส่วน Battle Item เนี่ยผมก็จะใช้เป็น Eject Button นะครับ ใครจะใช้เป็น Go Getter ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบอะไรครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไฟร์แอโร่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปรับชมภายในคลิปกันนะครับ ว่าผมจะเล่นไฟร์แอโร่ออกมาในรูปแบบไหนหรือว่ามีวิธีการเล่นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับคนละ1 Subscribe นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การรอช้าก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เรามาเล่นไฟร์แอโร่กันนะครับ ช่วงนี้ก็จะหัดไฟร์แอโร่เล่นบ้างนะครับ ยังเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีการเล่นพลาดบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ถ้า เล่นพลาดก็ ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะใช้ท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ใช้ Acrobatic นะครับ แล้วเราก็โดน stun นั่นไงว่าแล้ว แล้วเลนบนบวกกันเยอะนะครับเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเลนไหนดีนะ แล้วเหมือนจะตายนะแต่ว่า ถ้าผมออกไปตอนนี้ผมต้อง เลเวลไม่5แน่เลย ไฟโลเนี่ย พยายามเก็บไว้ให้ไวนะครับเพราะมันเป็นตัวที่เลเวล9ไวมาก ฟาร์มไวไงฟาร์มไวฆ่าง่าย เล่นป่าแล้วก็พยายามดักพุ่มตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเลือดเขาน้อยเราก็พุ่งเข้าไปเลย ไม่โดนด้วยแต่ก็ต้องตายแล้วล่ะ เอ้ยเซราล่ามา โอเคตายครับชูดได้ อย่างน้อยก็16ลูกตายไหมเนี่ย ฆ่ามันไหม โหมาไกลเกินผม103 วิไม่น่ารอดแล้วเราเอามันไปด้วยแล้วกัน โดน ไม่โดนโดนอยู่แต่ รอดไหม ไม่รอดฮะลาก่อน ลดเลือดมาหน่อยแล้วกัน ไม่แล้วไม่ทันละ น้อยอย่างน้อยคูลินก็ชูดไปได้นะครับโกเขาเหลือแค่20คะแนนนะ ถ้าไอเลเวลเอทเนี่ยเวลาเราใช้เสร็จนะครับมันจะติด boost attack ด้วยนะ ซึ่งมันก็ combo กับท่าเบเบิร์ดนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะเล่นสายเบเบิร์ดแล้วกันนะครับ เขาเก็บไปแล้วผมก็จะไปเอาตัวล่างเลยแล้วกัน จะเก็บพุงเขาหน่อย2ตัว ตี boost attack ขอ boost attack นั่นแหละ ไม่ทันละ ตายไปแล้ว2ตัวได้ไหมขอ2ตัว นั่นแหละ โอ้โหอีกนิดเดียว โปกลินผมอยู่ไกลไปเลย ตายหมดเลย ต้องรีบไปแล้วมั้งครับเนี่ย ไม่แตกครับไม่แตกแต่ว่า เพิ่งเกิดพอดี ฆ่าเขาได้ โอ้โหไม่ทัน ลมมันครับลมมัน เมเบิร์ดไม่โดนนะ เสร็จแล้วล่ามันขึ้นไปก่อน โอเคเราอยู่เยอะกว่าครับ ข้างเขาเป็น support เขาเลยไม่มี damage แต่มันก็มีอยู่นะเนี่ย โอเคตายไปครับ ยังไม่เวล9เราน่าจะเก็บเต่าทันนะ โอเค ขึ้นไปโรตอมนะครับ ถ้าไปทันนะ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ตัวหนึ่ง หวังว่าบานาผมจะยังไม่ตายนะครับ โอเค แต่ว่าเสียละเราตอม ไม่เป็นไรครับ เรากันได้อยู่นะ เราเวล9ดันเข้ามา โอ้ ผมดันมันเข้าป้อมพอดี งานเข้าแล้วทำไมผมไม่ชูดวะเนี่ย ได้ปะเนี่ย ได้ไหม เพื่อนกันโรตอมได้ แต่ว่า เอ้ย มันรู้ได้ไง โอ้โห ไม่รอด เรียบร้อย เขามีเจกวัทอมอยู่ มีอันติด้วย มานะผมมันยังไม่ก้าวดิ โอลิควาริโอผมไปฆ่าใครถึงนู่นเลยวะเนี่ย ตาย เก็บไป4เลยเหรอ เอ้า อะไรเริ่มพลาดละ ถ้าเวล11ผมจะแรงมาก ติโดนใครบ้างวะเนี่ย โอ้โห เซรามันขึ้นมาพอดี ทำไมไม่มีใครเก็บ attacker เขาเลยนะยืน ตีฟรีมาก แต่สกอร์เรานำอยู่นะครับ เอาเต่าไหมอะ ยังเหรอ แต่เขาก็ไม่ลงไปนะ เอามันก่อนนี่แหละ นี่ไง คือถ้าเก็บ เอสเบิร์นได้ตั้งแต่แรกนะ ผมว่าเราก็ชนะไฟไปแล้วล่ะ แต่ประเด็นคือมันไม่มีใครล้วงเลย หน้าที่ล้วงเป็นของเรา เอาป่ะ เอ้ย ตายอยู่ดี ลูคาริโอถึงกับ ulti เลยนะ จริงก็ไม่ค่อยควรเท่าไหร่นะ ที่มันเห็นใช้ ulti โอเค เอสเบิร์นเขาไม่มาไปไหนไม่รู้ ฟาร์มมั้งครับ แทงเหรอ เรียบร้อย ไปโรตอม ไม่ทันละ ไปไม่ได้ขอฟาร์มเลยแล้วกัน คือผมไม่ค่อย สนใจโรตอมเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าเราเวลนำอ่ะเราก็กันได้นะครับ ถ้าเขาเวลตามเขาไม่กล้า มาสู้กับเราหรอก ถ้าเขาสู้เขาจะตายมี ulti ได้หรอ โอ้ยโรตอมมันตีฟรีอยู่ เอสเบิร์น โอเคผมโดนเอสเบิร์นตีตายแล้ว เรียบร้อย อีกนิดเดียวเบเบอร์จะมาแล้วแต่ว่า เขารู้เลย บานะผมไปชูดแล้ว15คะแนน ผมว่าบานะผมไม่รอดนะถ้าโดนเซราล่าเนี่ย50เราก็ฟาร์มให้เวลเยอะก่อนแล้วกันครับ คือต่างกันเวลหนึ่งอะ damage ก็ต่างกันเยอะเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย ต่างกันเวลหนึ่งอะ damage ต่างกันประมาณ100เลยไหมครับ คาริโอผมไปทำอะไรตรงนั้นครับน่ะ จะเกิดแล้วว่าผมฆ่ามันดีกว่ามั้ง เพราะถ้าเขาตายตอนใกล้โรตอมกันทันเดอร์เกิดเนี่ยมันจะ ตายนาน เอา attacker มันก่อนโอเค damage ไม่มี ตายหมด damage ไม่มีเรียบร้อยตายหมด คือ attacker เขาตายก่อน ก็ เรียบร้อยดีครับ เราก็ได้ทันเดอร์มา ขอไปชูดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บแต้มมาชูดอีกรอบ นั่นแหละตีกุ้งไปนะเซราล่า โอ้โหบายนะผมตายเขาเก็บไป2เลยเหรอ ผมว่า19คะแนนผมมันน่าจะได้อยู่1 นาทีอะ อย่างน้อยก็40แล้ววะ คือใช้ติไปก่อนไม่รู้ว่ามีใครดักหรือเปล่าแต่ดูแล้วไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีผมก็ขึ้นไปเลยแล้วกัน โอ้โห มันชุดก่อนมันเลยมาเล็งตัวนี้แทน Attacker โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีฟรีโอ้ตีคนเร็ว อย่าตีเรา ท้ายเกมในสเบิร์มันตีเร็วมากนะครับมันยังเดินตามอีก เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อนนะปูรินนายเยอะไปก่อน ตายตายทีเราอะ ตาย โอ้สลาวไอ้ลูคาริโอได้อีก94คะแนนนะครับ น่าจะชนะไปนะครับตานี้ สวยจังหวะสุดท้าย เอสเบิร์นฝั่งเขาก็เก็บ4นะข้างเราเก็บ4ผัดกันเก็บ4เลย ป่าทั้งคู่นะ154คะแนนนะครับ คือมันเก็บมากกว่านี้อีกหน่อยได้ครับแต่ว่าผมกลัวจะเพื่อนจะกันไม่ได้ก็เลยรีบกลับมากันดีกว่า damage ที่ทำไปก็ 29% นะครับ 84,000 แล้ว ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเล่นช่ำกว่านี้น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าเป็นตัวอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ